อยากพิมพ์ซองฟอยล์ซองบรรจุภัณฑ์แบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้ ผมขอแนะนำทางเลือกใหม่ เครื่องพิมพ์ Outdoor Jet ยู วี เครื่องพิมพ์สติกเกอร์ระบบ ยู วี ที่มาพร้อมกับหมึกขาวในตัว สามารถพิมพ์ซองได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นซองฟอยล์สีขาว สีเงินสีทอง หรือว่าจะเป็นซองกระดาษคราฟ ใส่ซอง ลงไปบนเทด้านหลัง จากนั้นกดสั่งพิมพ์ได้เลย เครื่องจะดูดเอาซองเข้าไปเองหมึกพิมพ์ ยู วี จะเกาะติดกับผิวซอง และเมื่อแสง ยู วี สีม่วงพาดผ่านหมึกจะแห้ง และยึดเกาะกับผิวซองทันที พิมพ์ซองกระดาษน้ำตาล ซึ่งซองแบบนี้เป็นซองชนิดรักโลก นิยมใช้กับสินค้าอาหารสุขภาพ เมล็ดกาแฟ หรือพวกธัญพืช งานพิมพ์จะเงางามและนูนขึ้นมาแบบสามมิติ ดูพรีเมียมมากขึ้นจริงๆนะครับ ทำให้สินค้าของคุณดูโดดเด่นขึ้นมาเลย พิมพ์ซองฟอยล์สีทอง ซึ่งเราใช้ซองฟอยล์ราคาถูกทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ซองฟอยล์พิเศษแต่อย่างใด งานที่ได้จากการพิมพ์ ยู วี จะดูแพง ดูหรูหรา และที่สำคัญจะพิมพ์ ห้าสิบ ชิ้น หนึ่งร้อย ชิ้น พัน ชิ้นก็สามารถทำได้ Outdoor Jet ยู วี ยังมาพร้อมกับหมึกขาว ทำให้งานของคุณแปลก แหวกแนว และหมึกขาวยังช่วยรองพื้น artwork ให้ดูสดใสขึ้นอีกด้วยครับหากคุณกำลังมองหาเครื่องพิมพ์ Inkjet ระบบ ยู วี ที่พิมพ์ลงบนสติกเกอร์หลากหลายชนิด และพิมพ์ลงบนซองได้อีกด้วย ผมแนะนำเครื่องนี้เลยครับ สนใจชมการสาธิต หรือนำงานเข้ามาทดสอบกันดูได้เลยนะครับ พวกเรายินดีให้บริการ